สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับชายสายก่อวันนี้ แต่เวลาเลิกงานแล้ว พากันมา ตามปกติวันนี้คนเยอะหน่อย คนเยอะหน่อยวันนี้ นี่ พรานเจอพรานวันนี้ ตอนนี้แอ่งน้อยๆนะครับไม่ได้แอ่งเยอะ เดี๋ยวเพิ่งลงมาเมื่อกี้เดี๋ยวดู จะเป็นไงบ้างวันนี้ โอ้ ค่อยๆหาไปก่อนวันนี้ หาเว้นจากการทำงานก็มาหาปลากินกันได้มากได้น้อยไม่ว่ากัน ขอให้ได้หาก่อน อ๋อ คนประมาณ 4 5 6 คนวันนี้ หาไปเรื่อยครับที่หามีเยอะ ที่หามีเยอะ นู่น บรรยากาศหาตามแหล่งแอ่งน้ำนี่แหละครับ พอได้กินกันก็ ทำกับคงกับข้าวกันไป วันนี้เดี๋ยวดูว่า ได้อะไร วันนี้พานยังไม่ได้สักตัวเลยได้ตัวหนึ่งยังไม่ได้ตัวใหญ่เลยวันนี้พาน เดี๋ยวดูทรงก่อนวันนี้ตั้งลำนานไปหน่อย
ลูกพี่ลูกพี่ ကောင်ကြီးလာတော့ အဲကိုနိုင်မပြောနေတာကြီးကိုနိုင်လို့အဲ့ဒီစားနေဒီပြင်ငါ
อยากจวกดูว่าแห่นี้จะได้อะไร ร้อยโอ้โหปลากระโดดปุ๊บปักปุ๊บปักเลย ตอนนี้ มาดูแห่นี้กัน ปลาตายหมดปลาตายหมด มาแล้วพาหนวานอีกแล้ว
မင်းကမင်းပြောတာငါတဲ့ပဲ
อืม
ငါလုံးဝတော့တိုင်းနေပါလား
พอละวันนี้พอเป็นกับแก้มไปก่อน ใครสนใจก็ แวะเข้ามาได้นะครับ อาจจะดูยากๆหน่อยแต่ก็สนุกมันเพลิน ทำงานเหนื่อยๆแล้วมาหาปลาหน่อยก็โอเค พอไปได้อยู่ โดนเอาแล้วแพ้ชะกันด้วย โดนกันแยงเล่นงานซะแล้ววันนี้ โดนกันแยงเล่นงานไปแล้ว เย็นนี้ก็ร้องแล้วเย็นนี้
เจอปลากด ปักมือครับ
แรงน้อยๆแต่ปลาก็พอกินได้อยู่ เป็นไงความสุขของ มนุษย์ก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้หาปลากินนะครับทำงานเหนื่อยๆก็น้ำเย็นๆแช่ตัวหน่อย อาจจะดูถ่ายเป็นธรรมชาติ ก็ไม่ได้หวังอะไรมากครับ หวังให้คนที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพ จะได้ไม่เห็นวิถีชีวิตแถวต่างจังหวัดแบบนี้บ้างว่า อยู่ต่างจังหวัดก็ดีอย่างเสียอย่าง จะได้ให้คนที่ไม่ได้ออกมาข้างนอกได้เห็นภายโลกภายนอกว่ามันก็ยังมีแหล่งหากินให้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะซื้อกินตลอด หากินกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนติดตามกันด้วยนะครับ